ร้านนี้ 1,600
พริกแกงเผ็ด 2,600
กินเหล้ากินเบียร์
นะ เอาเหล้าดีกว่า
สำหรับ
เหล้ามันก็คุ้ม ฮะ เหล้าชุดหนึ่งเลย อัน <laughs> เออ ของมึงเครดิตมันเป็นยังลุย สวัสดีครับบ่าว
สวัสดีครับ
ครับผม มื้อนี้เฮ็ดหยังครับ
มื้อนี้จะผัดงูเห่านะครับ
อ๋อ ผัด ได้งูเห่ามาใส่ครับ
ได้มาจากลพบุรีครับ อ้ายเพิ่นไปไต่หนูพ้อครับ
ผัด นี่บ่ สับแล้วมันบ่
แม่นครับ สับแล้ว คั่วแล้วครับ
ผัด จวด
จวดนำกันครับ
เชฟฮูครับมื้อนี้ จัดให้ครับ อ๋อ คั่วแบบใดครับ
คั่วแห้งครับ คั่วแห้ง
หัว คั่วแห้งนี่เป็นของเขตทางภาคกลางเนาะ
ภาคใดบ่ฮู้ครับ แต่ผมอยู่สารคามครับ
<laughs> เดี๋ยวครับ มื้อนี้ครับ เจอกับทีมงานของเราครับ เชฟหูคนเดิม
คั่วให้หอมกันครับ คั่วให้หอมกัน
เออ เฮ้ย นี่ครับผม เดี๋ยวนะ แซ่บครับมื้อนี้ ขั่วงูเห่าครับ ก็ใส่ยังไงครับ
จะนี่ผักยี่หร่านะครับ
นี่บ่
นี่ครับ ลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับ
นี่ครับผม ว้า บ่แซ่บไปหาหมอวะ เชฟหง
คั่วเลยครับ คั่วให้เข้ากัน
บ่แซ่บ ดีเลยครับ คันบ่แซ่บเขาบอกไปหาหมอเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ ทีมงานครับ ยอดเยี่ยม
คั่วคล้ายๆ คั่วกลิ้งเลยครับ
มันจะเป็น แห้งเลยครับ มันจะเป็นคั่วแห้งกันวะ
แม่นครับ
นี่ครับ งูเห่านะครับเนี่ย เชฟหูครับผม มื้อนี้จัดสรรให้ครับ เอ้ย
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า ทีมงานครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ นี่ครับ
คั่วไปเรื่อยๆ ครับ
ตากล้องไอ
เอา คั่วได้ที่แล้วก็ปรุงครับบัดนี้
นี่ครับผม
คั่วได้ที่แล้วก็ปรุงนะครับ
ใส่หยังครับนี่
ชูรสเล็กน้อยครับ ผงนัว ผงนัว
ผงนัวครับผม จัดเข้าไปครับ ใส่หลายแซ่บหลายเขาว่า
ผงนัวคือกันครับ
นี่ครับ
แล้วก็เค็มครับ ขาดบ่ได้ครับ
เนี่ยครับ
ปี 80 ครับ
ใส่ดีแล้วบ่
มันต้องคาวครับ แก้คาวครับ
อ๋อ โอ้ย เชฟหูนี่แน่นอนดีเลย สุดยอดนะครับ
เสียงดังฮ้อนๆ เลยพี่น้อง คั่วต่อไปครับ คั่วให้เข้ากันครับ
เชฟหูครับ จัดสรรอีกแล้วครับท่าน ใส่เลยพี่น้อง
คั่วจนเข้ากันนะครับ
โอ้ หากินยากนะเนาะ
หากินยากแล้วครับ โอ้ คันอ้ายเพิ่นบ่ไปไต่หนูคือสิบ่ได้กินหรอกครับ
แม่นอยู่ โอ้ หากินยากอีหลี แต่แถวชลบุรีนี่บ่มีเด้อ
บ่มีครับ บ่มี
มี
ต้องลพบุรีครับ ทางลพบุรีหลายครับงู
แถวเฮ็ดนาหลายๆ เนาะ แถวนั้นเนาะ
แม่นครับ เป็นเขตเพิ่นเลยครับ ทางพุ่นงูหลายแฮง
เนี่ย งูเห่าครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายมึงแต่ทีแรกนะครับ คือตัวนี้สับแล้วเรียบร้อย
คั่วให้แห้งเลยครับ อย่าให้มีน้ำครับ
เดี๋ยว
ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ พริกเจอ ผักยี่หร่าครับ ใส่เข้าไป
มีผักหยังเนี่ยครับใส่
มีแต่ผักยี่หร่าครับ
ผักยี่หร่าล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยครับ เผ็ดร้อนครับ เผ็ดร้อน
ยอดครับผม
ต้องผักยี่หร่าเท่านั้นครับ
โอ้ย อย่าเททั่ว
บ่ได้ใส่หยังหลายเลยเนาะ
บ่ครับ บ่ครับ
เออ ผักยี่หร่าอย่างเดียวครับผม
คนคือเก่าครับพี่น้อง คนจนมันแห้งหมดแล้วครับ
นี่ ขั่วงูเห่าครับผม นี่รอผักสลบจักหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ ผักสลบเรียบร้อยครับ เป็นจังได
ให้แห้งให้เหี่ยวนำกันเลยนะครับ
นี่ครับผม
มันถึงจะหอมครับ หรือ
ว้าว ชิมรสชาติไปสร้างหัว
พี่น้อง
ยอดเลยนะ
แซ่บแซ่บ สุดยอดเลยครับ
มาครับ แซ่บๆ แล้วกันครับพี่น้อง ยอดแล้วครับ
แซ่บแม่ง แซ่บแม่งพี่น้อง
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ชิมมั้งครับ
ครับ บ่าวหวานชิมครับ ก็ได้ครับ
อร่อย
แซ่บมันว่ะ เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับผม บ้านกลับบ้านไป เออ ไป
เมียนำหา
เมียนำหาแล้วนี่ เมียบอกกลับบ้านก็กลับดิเรา
เออ
เออ เขาฟักอยู่นั่นน่ะไหม
นอนนำกันทุกคืน เออ ยังบ่ได้
บี้พาผัวกลับบ้านบี้ พาผัวกลับบ้านเลย ไป พาผัวกลับบ้านไป
บ่หนาหนาวหัน
เออ นอนกอดกันอยู่ไหม
เศร้าเศร้า
เอาไปใส่
เสียหมา บอกไปคือเว้ย กูเป็นคนแน่
เสียหมา
นะ ขาไปเมือบ้าน เมือบ้าน เขาเอิ้นเมือบ้านนะ เมือ โอ้ มันนี่แม่เว้ายากอีหลีว่ะ ไอ้บีพาบ่าวบ้านกลับบ้านบี ไป
โอ้ เมียมาตามบ่กลับเนาะ มันแข็งแรงอยู่ว่ะ
เออ
โอ้ นมกำลังพอดูดเลย
ไปไปไป พากันกลับบ้านไป ไป บีพาบ่าวบ้านกลับบ้านบี ไป จูงแขนเมือบ้านไป
จูงแขน
เดแขนไป เดแขนไป
เอาตอนไหนไปไหนที่ไหนอีก